นี่ ถ้าคุณกล้าทำอะไรปากีอีกแล้วก็ ผมไม่เอาคุณไว้แน่
คุณเกลียดเธอไม่ใช่เหรอคะนาคคุณลืมไปแล้วเหรอ ให้ฉันเตือนคุณไหม
เตือนผมเหรอ เตือนอย่างนั้นเหรอฮะ ผมจำได้หมดแล้วริมจิมความทรงจำของผมกลับคืนมา และเกมของคุณก็ จบแล้ว
ฮะ นี่คุณกำลังพูดเรื่องอะไร คุณไม่คิดว่าฉันเป็นภรรยาแล้วเหรอพวกคุณจ้องอะไรกันเนี่ยนาคเสียสติไปแล้วนะเขาแต่งงานกับฉันแล้วแต่มาพูดแบบนี้ เตือนเขาสิคะแม่
เตือนเหรอ จะให้ฉันบอกลูกว่ายังไงล่ะ ฉันเชื่อในตัวเขา ฉันรู้ว่าเขาไม่มีวันทำอะไรผิดพลาดแน่ เธอเข้าใจไหม
ฉันคงต้องแฉความจริงกับพวกคุณแล้ว คอยดูเถอะนะ ดูนี่สิ รูปพวกนี้มันคือหลักฐานว่านาคทำให้การแต่งงานของเราสมบูรณ์แล้ว
นาค นี่อะไร
นี่นายกับริมจิม
ใช่แล้วค่ะพี่ พี่เห็นหรือยังแล้วว่านาคทำอะไรกับฉันบ้างนะ
ริมจิม
พี่
คุณนั่นแหละที่ฉวยโอกาสตอนผมจำอะไรไม่ได้นะ แต่ตอนนี้ความจำผม กลับคืนมาแล้ว
แล้วศักดิ์ศรีของฉันล่ะคุณเอาคืนมาได้ไหม
ผมแนะนำว่าคุณไปร้องหาที่อื่นเถอะนะริมจิม พวกเราทุกคนรู้ความจริง เรื่องที่คุณทำหมดแล้ว
คุณคิดอย่างนั้นเหรอนาคว่าฉันจะปล่อยคุณไปง่ายๆแบบนั้น รู้ไว้ด้วยคุณทำผิดมหันต์แล้วล่ะแล้วถ้าเกิดว่าวันนี้คุณกับปากีไม่เซ็นใบหย่ากันแล้วก็ ฉันจะส่งทุกคนเข้าคุกให้หมดเลยแล้วหลักฐานน่ะ ฉันจะเอารูปให้เขาดูฉันจะฟ้องพวกเขาว่าคุณพยายามข่มขืนฉัน
นางฟ้าเงาเสียง จันทร์ถึงศุกร์เวลา 20:30 น.